ก็หนึ่งทำวัดทุกวันสอง ก็คิดว่าจากวันนี้เป็นต้นไป ก็ไม่กินทุเรียนเลยนะคะสองอย่างแล้วก็ตั้งใจว่าน้ำแข็งอีกหนึ่งอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองทำได้ยากนะคะ
ปีนี้ตั้งตบะอะไรบ้างคะ
ปีนี้ตั้งตบะคือ นั่งกินอาหารณที่แห่งเดียวอิ่มแล้วอิ่มเลย วันละมื้อ แล้วก็ข้อที่สองก็ พยายามระวัง คำพูด เพื่อผู้อื่น บางทีเราจริงใจแต่คนอื่นฟังแล้วอาจจะว่าไปไปข่มเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ระวังปีนี้ก็พยายามคิดก่อน ที่จะพูดออกไปอย่างเงี้ยสองข้อ
ตั้งว่าจะตื่นตีสี่ ทำวัดเช้าหรือฟังธรรมพ่อครู
กี่ข้อคะ
ตั้งไว้สามข้อ
ข้อที่สอง
ข้อที่สองก็จะ เป็นนักเรียนที่ดีของรายการ อิสระ
ตามสำนึก
เรียนอิสระตามสำนึก
สงครามสังคม
ครับสงครามสังคม
วิถีอริยะ
<laughs> การเมือง
อ่าค่ะทำไมอาถึงได้ตั้งตบะแต่ละข้อแต่ละข้อขึ้นมาคะ
อ๋อ ก็เพื่อที่จะย้ำเน้นให้เรารู้สึกว่ามี มี มีความตั้งใจ ให้มันเข้มข้นขึ้น ให้มีความคืบหน้าขึ้น
และที่ตั้งตบะก็คือตั้งว่าจะไม่กินเบเกอรี่เพราะว่า ติดมัน <laughs> ที่บ้านขายเบเกอรี่ค่ะ และก็ จะงดอาหารสัปดาห์ละหนึ่งวัน
ไม่ทานอะไรเลย
ก็จะทานแต่น้ำ
น้ำผลไม้เลย
ค่ะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ บันทึกค่ะบันทึกทุกวัน สภาวะจิตว่า เรามีอารมณ์ความรู้สึกอะไรยังไงยังไงในแต่ละวันเพื่อที่จะให้รู้เท่าทันกิเลสมากขึ้น
ข้อแรก รับประทานอาหารวันละหนึ่งมื้อให้บริสุทธิ์นะคะส่วนข้อที่สองจะย้ายจากห้องพักส่วนตัวไปพักตึกขาวนะคะจะเริ่มวันนี้เลยคือวันจันทร์ที่ยี่สิบสอง สองห้าห้าหก เรื่องที่สามเรื่องการกำหนดเวลาหลับเวลานอนนะคะกำหนดว่าจะต้องนอนภายในสี่ทุ่มและตื่นไม่เกินตีสี่นะคะ เรื่องที่สี่การออกกำลังกายกำหนดว่าจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้งครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามสิบนาทีนะคะ ข้อที่ห้า พรรษานี้ต้องเอาจริงกับทั้งสี่ข้อที่ตั้งไว้เอาจริงจริงๆนะคะ
ค่ะเข้าพรรษาปีนี้หนูตั้งตบะอะไรบ้างคะ
ว่าหนูจะไม่กินลูกอมหนูจะล้างจานทุกวันแล้วหนูก็จะ ไม่ทำให้พ่อแม่แล้วก็ป้าโกรธค่ะ
แล้วทำไมเลือกสามข้อนี้
เพราะว่ามัน มันยาก เราต้องฝึกเพราะว่ามันยากเราต้องฝึกถ้าเราไม่ฝึกเราก็ทำไม่ได้
ค่ะ คิดว่าไหวไหมคะสามเดือนนี้
น่าจะไหวนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ